นี่คือลูกทุ่งไอดอลสาว แปด คนสุดท้ายที่ฝ่าด่านการแข่งขันจากผู้สมัครนับพันทั่วประเทศ และต้องผ่านบททดสอบมากมายมากกว่า สี่ เดือน และตอนนี้พวกเธอทั้ง แปด คนก็มีซิงเกิลเดี่ยวเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วคำถามก็คือ เจ้าของเพลงก็มาดิครับ อยู่ที่ตำแหน่งใด ห้า วินาทีจะใช้ตัวช่วยในการเปลี่ยนภาพหรือไม่ครับ
รู้จักไหม
มองไม่ชัดเลยพี่
รู้จักเคยเห็นแต่ว่า
เปลี่ยนภาพจ้าเปลี่ยนไหม
เล่รู้ไม่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ชัดอ่ะ
เอา
กด
เอาหมดเวลาแล้วครับ เออไม่ใช่จะเปลี่ยนภาพแล้วหันมาบอกผมนะฮะลิลลี่ฮะปุ่มปุ่มต้องกดเองนะฮะ เพราะฉะนั้นกดไม่ทันต้องวางให้ถูกตำแหน่งนะครับ
มันไม่อะ
ไม่รู้อ่ะ
ตัวคนนั้น
คนคนนั้นไม่น่าจ่ายนะ
คนที่สั้นๆอ่ะคนสั้นผมสั้นๆบอแมน
บอแมน
หมดเวลาแล้วครับเชิญกลับเข้าประจำที่ครับ ดูเหมือนเจนนี่กับลิลลี่เล่นแต่ว่ามีคนเหมือนก่อกวน
ใช่
ใช่ไหมทำให้เราแบบไขว้เขว นะฮะไม่ใช่ทีมเดียวกันเลยนี่เป็นทีมฝั่งตรงข้าม
ใช่ อุตส่าห์ติดตามมาตั้งแต่เพลงมหาลัยวัวชน
เออเดี๋ยวนะฮะเออเหมือนเขาคนละวงคนละเพลงกันนะฮะ
อันนั้นพี่ ไม่ใช่บ่าวีแล้ว
เออ เอาละวางไปเรียบร้อยแล้วมั่นใจแค่ไหนสำหรับเจนนี่กับลิลลี่
ลิลลี่ร้องเพลงนี้บ่อยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคนไหนอ่ะ
เออลิลลี่มั่นใจไหม
ก็หกสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามฝ่ายชายดีกว่าถ้าเป็นคุณวางตำแหน่งเดียวกันไหม
แซ็ครู้จักดีครับคนนี้
แซ็ครู้จักดีด้วย
ดีเลยเหรอ
ครับ
อ่า
ใช่ครับหน้าตาดีหมดเลยครับ
ถ้าเป็นพี่แซ็คจะวางตรงหน้าหรือว่าจะวางตรงต่ำลงมาอีกค่ะ
ตรงหน้าสิครับ คิดว่าจะวางตรงเท่า
เขาให้ดูหน้าครับ ไม่ให้ดูอย่างอื่นเลยครับ
แล้วเรา แล้วเราดูหน้าไหม
ครับดูหน้าครับ
เอาล่ะมาลุ้นกันครับ ถูกต้องนะครับ
ดีแล้วที่กดไม่ทัน
นี่แหละครับ เพลงก็มาดีครับเนี่ยเป็นของน้องแอมมี่นะครับนะครับลูกทุ่งไอดอลนะครับเรียกว่าเป็นแชมป์
ดีแล้วที่กดเปลี่ยนไม่ทัน
อ๋อดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วค่ะ
เออแล้วลิลลี่ก็รู้ด้วย
จะได้เหลือตัวช่วย
ลิล
รู้ไหมคะ
ลิลลี่เคยฟังเพลงนี้ไหมเคยฟัง
หนูร้องเพลงแกอยู่
อ๋อเหรออยู่ร้องเพลงอยู่เหรอ